ครับคุณผู้ชมในช่วงการกักบริเวณนะครับ แต่เจ้าตัวเล็กนี่ไม่ไม่ได้ถูกกักนะฮะอยู่ตามปกติ เราก็ ทีมงานนะครับ V-Solar cell เดินทางมา ติดชุดนอนนานะครับใช้พัดลมได้อย่างสบาย สิบหก นิ้วครับคุณผู้ชม นี่ท่านอาจารย์ อารมณ์นะครับ
ครับ
หรือ น้องๆเขาเรียกว่าป๋ารมอ่าคนนั้นนั่งทำได้อยู่ครับนั่น
หนึ่งเขาครับผม
เป็นไงครับท่านอาจารย์ คิดว่า จะใช้พลังงานทางเลือกเพื่อประโยชน์อะไรบ้างเนี่ย
เอาก็สิใช้ ประโยชน์ในทุ่งนาตัวมีไฟสว่าง
อืม
มีพัดลมมีโทรทัศน์เมือง
โหสบายเลย
ก็สบายอย่างตัวมีโทร
เกษียณมากี่ปีแล้วครับเนี่ย
ของก็เกษียณเดือนตุลามาหันครับเดือนกันยามาหันครับ
ข่าวว่าที่ทางถึงนู่นเลยใช่ไหมครับนุ่น
ครับโอ้นี่ล่ะ
โอ้คุณผู้ชมครับ เกษียณมาแล้วก็มานอนนาช่วงนี้ช่วงโควิดเนาะท่านอาจารย์เนาะ
ครับช่วงสวีก็เลยมานอนนา
เออ
ก็เลย บ่มีไฟฟ้า
<laughs> เออถ้า
ก็เลยสิใช้พลังแสงอาทิตย์ก็เลยโทรหาวิว
เออ โซลาร์เซลล์
โซลาร์เซลล์นี่แหละโทรมื้อโทรมื้อวันศุกร์โอ้โทรมื้อวันเสาร์
<laughs> ครับผม เออ
วันอาทิตย์มันหยุด
เออ
เรียกมาอาทิตย์มันจึงมันจึงเที่ยงวันจันทร์มันก็มาเลยนี่ท่านใจดี
โอ้ขอบคุณมากครับท่านใจดีเนาะ
ท่านใจดีอืม
เราเราคนนี้ได้ครับเนี่ยอีกข้างหนึ่งมาเฮ็ดหยังก็เขาเนี่ย
อ้าว
ป๊าด คือได้ปะ
มาจังเลยด็อกเตอร์สิต้มปลาสู้กินใช่ไหมล่ะเนี่ย
ทำไมได้ใส่เสื้อตาโลโก้อะไรเลย
โอ้ยเก็บได้พุ่นอ่ะอยู่ล้อกลางท้องมันงัวมันยำอยู่พุ่นอ่ะ
เอาครับอย่าอย่าพูดนางพันนี่เว่าหลายครับ ครับอันนั้นก็เป็นทีม
นี่กล้วยมันยำอยู่เลยกล้วยคือตัวดีๆก็ได้เพราะใช้สินี่ล่ะเนี่ย
เออเอาเอาเป็นไงช่างข้างในอ่ะ
ครับติดตั้งของแล้วเรียบร้อยครับ
เหรอไม่กล้ามองกล้องเลยเหรอ
เบิ่งใน YouTube
ก่อคดีอะไรไว้อ่ะ ฮะ แต่ละคนครับคุณผู้ชมอีกสักหน่อยก็จะเสร็จสิ้นแล้วครับเนี่ยผมก็ เดินทางมาตอนเช้าเนาะ ช่วงนี้ก็ เอ่อมันช่วงโควิดนะครับเราก็ต้องระมัดระวังตัวเองด้วยนะครับท่านอาจารย์อารมณ์ก็เลี้ยงข้าวนะฮะแต่ว่าทีมช่างเรามีพ่อครัวด้วยนะครับเอาขอบคุณแสงแดดครับวันนี้อยู่ที่ บ้านอะไรนะท่านอาจารย์ลืมละ
บ้านกุดแคน
เออบ้านกุดแคน
ตำบลหนองโน
เออน้องโนสาคามนะครับ
อำเภอเมืองสารคาม
ครับอันนี้ก็ได้ฟังจากวิทยุคลื่นแห่งประเทศไทยสาคามครับแดดดีครับคุณผู้ชมครับสุดยอด